อ่าวันนี้นะ ครับ ทางต้นไม้ พระคเนศ นะต้นไม้พระคเนศ อ่าครับหลวงพ่อทวดนะครับ อ่านะครับ อ่าทางมากพลูทุกนะ อ่า นะครับ โป่งลาดมบาปีซ้ำนะครับ อ่าขอบมดนะครับ นะครับ เดือนทิพย์ปีละครั้งนะครับอ่าทางงานอยู่นะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้อันนี้พอวันนะครับพอตั้งเดือนทิพย์ อันนี้ไม่เท่าเกตนะครับ โอ้ยตายายที่เขาแปดก๊กมารับส่วนบุญนะครับ ที่ลง ก็ลงตังไว้ด้วยนี่นะครับ อ่าเนี่ย พ่อแม่เด็กไปซบ ไปเที่ยวจอบนะครับไปประมาณนี้ครับมารับของ ที่ลูกตังลูกด้านตังไงนะครับ ปีละหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ ไปไปซบ ไปปูซบไปปูซบนะครับ ครับ ครับจากนี้เลย ครับ ปูกับซื้อรายการนะเรา ครับนี่ห้าสิบ ห้าสิบกว่าปีแล้วยังอยู่สภาพเดิมอยู่นะครับ ครับนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ อืม ปู่ย่าตายายนะครับปู่ย่าตายายนะครับ พอวันนะครับ อืมนะมารับร่มรับร่มจะโดตังไง ครับวันนี้วันรุ่งตายายนะครับบุญลังนะครับ บุญลัง ปู่ย่าตายายนะครับ อ่าครับ ลงมือลงมืออ่านะครับ อ่าพระพุทธเจ้าพระพุทธทาส นะครับหลวงพ่อทวดนะครับ อ่า นี่ นะครับอันนี้ครับพระคเนศอ่าพระคเนศนะ อ่า แล้วก็ทางบนไม้นะครับ ลมเลยครับ นะครับ ครับ หลวงพ่อทวดศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะโมโพธิตโตอคันติมายะอิติปะกาวานะครับ นะโมโพธิตโตอคันติมายะอิติปะกาวา นะโมโพธิตโตอคันติมายะอิติปะกาวา สาธุสาธุ ครับร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย เงินทองได้มาดีมาหลวงพ่อคูณนะครับ อ่า ครับหลวงพ่อเอิญหลวงพ่อชอบนะครับหลวงพ่อเอิญหลวงพ่อชอบ สด ชอบเอินสดอ่าชอบเอินสดนะครับ อืม ชอบเอินสดนะครับ อ่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับให้หลวงพ่อทวดนะครับอ่านะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับศักดิ์สิทธิ์มากครับ อ่าก็นะครับ มันไกลไหว้มันผมมั่งนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุ